ไปนั่งรอป๊าบนเก้าอี้คุณปู่ เร็ว โอ้โห เป็นยังไงนะเมื่อกี้บอก
โคตรเท่เลย
ใครโคตรเท่
ลูกอะ
โอ้โห มันเท่ตรงไหนวะเนี่ยฮะใส่รองเท้านักเรียนเนี่ยชุดเนี่ยฮะ ห้อยกระเป๋า ร้องไหมวันเนี้ยไปโรงเรียนวันแรกร้องไหม
ร้อง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เออ
ร้อง
ร้องไหนขวดน้ำ
ร้อง
ไหนขวดน้ำ ไหนแมส ไหนแมส เก่งมากเก่งมาก ลูกเร็ว เราไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวครูจะมารับพี่ริวไปนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวพ่อมารับนะ เดี๋ยวครูก็จะโทรมาตามพ่อ ครูจะพาไปดูห้องเรียน พาไป ซ้อม เดี๋ยวพ่อมารับ อยู่นี่ก่อนลูก เดี๋ยวคุณครูมารับ อ่ะสะพายกระเป๋าลูก อีกข้างหนึ่งขวดน้ำไม่ต้องถือมาหรอกเดี๋ยว
สวัสดีคุณครู
สวัสดีครับ Good morning ยัง
One side.
ไป
Okay, thank you ค่ะ Bye bye say bye bye bye.
กำลังมารับแดริล ดูซะก่อนเวลาที่ รถรับส่งคือ ผู้ปกครองจอดรถซ้ายขวาคือแน่นมาก แทบจะไม่มีที่จอดเลย จริงๆ ถ้ามารับมาส่งแดริลแว้นมอเตอร์ไซค์มาน่าจะสะดวกกว่า ถ้าวันที่ฝนไม่ตกแล้วก็แดดไม่แรงเนาะ มาลุ้นกันว่าเด็กจะร้องไห้หรือเปล่า
แป๊บเดียวเองแบบโตไวมากเลยอ่ะ ซัน น้องซันค่ะ โอ้ลูกไม่ต้องร้องครับ
แดริล โอเคว่าลูกร้องไห้เปล่า
สวัสดีครับไม่ร้องใช่ไหมเก่งมากเลย
สวัสดีค่ะ บัตร
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อโอเคค่ะสวัสดีคุณครูลูกสวัสดีครับสวัสดีครับไปลูกไป <laughs> โอเคป่ะลูก <laughs> ทำไมหนูนิ่งจังอะ
น้ำตกด้วยน้ำตกด้วย
น้ำตกอะไรนะ
ตกภูเขาฟ้า
เอาน้ำตก
ตกภูเขาฟ้า
รอ สวัสดีลูก สวัสดี teacher กันเลย สวัสดีเลย
ตกน้ำตกภูเขาไฟฟ้า
สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งมาก
อันนี้อะไรเรามาใช้เรื่องดูสิ
อะไรลูก เอาไปดูก่อนใช่ไหม
มีดินสอด้วยนะ ดินสอเขียน
รอลูกริว ลูกริวร้องไห้ไหม
ฮัลโหล
รอเจอเพื่อนไหมอ้าว
หมูพริก แกะ
<laughs> ชอบไหม พี่ริวชอบโรงเรียนไหม หนูริวชอบโรงเรียนไหมลูก ชอบปะนี่อะไรเนี่ย คุณครูใส่อะไรมาให้ โอ้ยมีชื่อด้วย <laughs> ฮะ แม่เก๋ช่วยถือกระเป๋าไหมข้างในมีอะไรมั่งกระเป๋าหนักมาแม่เก๋ช่วยถือ
แม่เก๋
จ๋า
แม่เก๋ไม่อยากลองขี่แกะ
อยากอะไรนะ
อยากไปขี่แกะ
เข้าไปขี่ <laughs> ป้าคุณปู่รอที่บ้านแล้วไปหาคุณปู่ก่อนคุณปู่คิดถึงลูกริวหิวน้ำไหม
ไม่
ไป อ้าวไม่กลับบ้านจ้ะทุกคน <laughs> ไม่กลับเหรอ
อยากเข้าไป โซนแกะ
อ๋อโซนแกอยากเข้ามาดู ลูกริวแต่แม่เก๋จอดรถไว้ตรงนั้นเดี๋ยวรถหายนะเดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้มาใหม่ลูก
มีไฟแดงเยอะหมดเลยเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ก็ไม่
ลูกริวแล้วพรุ่งนี้เรามาโรงเรียนอีกไหม
มา
มาอีกเหรอ?